สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ฝนพารวยก็มาอยู่ที่ สำนักสงฆ์วังน้ำบุญนะครับ กสิพาเข้าไปหา แนวทางนะครับ โชคลาภข้างในกันเด้อนะครับตามต่อ ติดตามฝนพารวยมากนะครับ อันนี้เป็นสวนป่านะครับสำนักสงฆ์วังน้ำบุญนะครับ มาจากสิพ่อหลวงปู่หลวงตาเพิ่นบ่ นะครับเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในกันจักหน่อยเด้อนะครับ ได้ยินเสียงเอียงคือกันกับฝนพารวยบ่นะครับ โอ้เสียงอีหยังนะครับ เสียงอีหยังน้อ เป็นสำนักสงฆ์นะครับร้างนะครับ แต่ว่า ฝนพารวยย่างหาก็ยังบ่ทันได้พ้อผู้ใดอยู่ ย่างเลาะเบิ่งจักหน่อยนะครับ ตรงนี้มีศาลปู่ด้วยนะครับ สาธุ สาธุ ศาลปู่นาค นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นศาลปู่นาคนะครับ ศาลปู่นาค โอ้ นะครับ เป็นสำนักสงฆ์ ยังบ่ทันได้เห็นครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่ นะครับ เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งจักหน่อย โอ้ อันนี้เป็นน้ำสร้างนะครับ เป็นบ่อน้ำ เพิ่นน่าสิใช้น้ำตรงนี้ แต่ว่ายังบ่ทันได้เห็นครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่นะครับ ฝนพารวยย่างเบิ่งว่ามีหลวงปู่หลวงตาเพิ่นอยู่บ่นะครับ โอ้ นะครับ บ่ทันได้เห็นครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่ โอ้ มาพ้อเลขพอดี โอ้ มาพ้อเลขพอดีพี่น้อง เบิ่งเอาดูเอาเด้อนะครับ 436 นะครับ สาธุ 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 โอ้ย นะครับ มาได้โชคได้ลาภนะครับ มาหาครูบาอาจารย์เพิ่นมาเห็นตัวเลข 436 เด้อพี่น้องเด้อ ดูชัดๆ นะครับ 436 ป๊าด สาธุ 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 นะครับ โอ้ นะครับ เป็นสำนักสงฆ์วังน้ำบุญนะครับ โอ้ มากับมาพ้อตัวเลข แนวทางพอดี 436 สาธุ สาธุ นี่นะครับ บ่พ้อครูบาอาจารย์เพิ่น แต่ว่าหังพ้อโชค ได้โชคได้ลาภนะครับ 436 เพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ใช้วิจารณญาณ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง มักกะค่อยตาม บ่ชอบกะผ่านนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กับท่านผู้ชมหลายๆ ท่านก็ฝากคนละหนึ่งแชร์เด้อนะครับ ฝากคนละหนึ่งแชร์ให้กับทางช่องนะครับ 436 นะครับ งวดนี้นะครับ